You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know.
โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูทางบ้านทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ คิวลูกเทวดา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 ลูกเทวเดอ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  อุ้ยเมาส์ใหม่เฮียไปเคมเมาส์มาใหม่เมาส์เหมือนใหม่เลยอ่ะโอ้โหเมาส์
ดีครับ
เปิ้ง เปิ้ง เฮ้ยเมาส์ใหม่มาแล้ว เปิ้ง
ด้วยวอ
เปิ้ง ผมแบบได้ไอได้เมาส์ใหม่อ่ะครับไม่อยากจะพูดมากไปเคมเมาส์มาใหม่อ่ะครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นเคมแป้นนะครับ เออมันยิงผมไม่โดนหรอกครับผมอ่ะ โอ้ ปาท้ายยี่สิบห้าองศามิลลิลินมิลลิเมตร ปึ้ง ปึ้ง อุ้ยกูแตกไอ้เหี้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไอ้จอนหำใหญ่นะครับโอ้โหไอ้จอนหำใหญ่อันนี้ไม่จริงนะครับ จอนประมาณนิ้วก้อยของผมนะครับไม่อย่าไปเชื่อมันนะครับ จี ที เอ อยู่เซิร์ฟไล เอ ที เค ครับเติมไปสามร้อยวันนี้ตอนแรกนึกว่าผมยาวแต่ที่ไหนได้ผม ใหญ่ยาวอหย่างวะ ตอนแรกผมนึกว่าผมไม่ใหญ่ ไม่ยาวอ๋อตอนแรกผมนึกว่าผมอ่าไอ้เหี้ยกูงงว่ะตอนแรก นึกว่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวทีละคน ตอนแรกนึกว่าผมยาวแต่ที่ไหนได้ผมไม่ยาว อะไรของมันวะ หนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมไม่เล่นกับไก่นะครับไก่ในเล้าไม่เล่นนะครับสเปคคอมอะไรเหรอครับ ไอไก่เจ็กเจ็กเจ็กไอเจ็ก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  นะครับไม่อาจจะ stream ตีหนึ่งตีสองนะครับ
ไม่ไม่ใช่เออแม่มาคุยในเพจคิวนี่แหละพอดีแม่ต้อง
สมมุติว่าคิวน่ารักกันก็คงไม่เป็นไร สมมุติว่าคิวน่ารักอิงก็คงต้องทำใจ
แม่จะเออไป คุยกับป้าแอนก่อนรอป้าแอนแป๊บนึง
ไอคิวเล่นด้วยได้ครับมาแล้วขอหัวใจรัวๆนะครับผม
ที่รักขอกระดาษชู่เขาก่อน
เสียงผมดีขึ้นไหมครับหล่อขึ้นไหมครับ
ไม่ไม่ไม่หรอกขอกระดาษชู่ อันไหน
เม็ดเดียว
อันไหนอันไหนอันใหม่ปิดฝา เดี๋ยวงงนะคะ
เฮ้ยเงียบก่อนดิ
โหเดี๋ยวมันโบกแม่งเลย
แป้งเย็น
ที่รักปิดฝา
แป้งเย็นทำพิษ
ที่รักแล้วก็เอากระดาษชู่มาให้แม่ด้วยเธอทำมันไม่หยดเร็วๆเข้าที่รัก โอ้ยใครมีบ้านให้อยู่มั้งวะ ขอใส่บ้านให้กูก่อน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเงียบก่อน
นี่กูจะคุยกับป้าแอนนี่แหละ
ใช้มาที่ใช้มาที่เปิ้ง
ที่รักขอกระดาษชู่ให้แม่ดิ
สมมุติว่าเธอไม่ยาว
ไอ้สอง
คงไม่เป็นไรครับสมมุติว่า เอ้า โอ้ยขอเป็นแฟนเหรอครับอ๋อพี่ตอบรับละกันพี่ก็
กูมาคุยแล้วก็ยังไม่มีใครคุยนะเว้ย
กล้องคิดว่าพี่คิว stream สนุกโอ้พี่มันโนหนึ่งโนตึงอะครับน้อง
โอ๊ย
พี่คิวครับทำไมพระบิณฑบาตแต่ไม่เดินบิณฑบาตเพราะเห็นว่าพระเดินตอนเช้าไม่รู้เหมือนกันครับ
อะไรไม่เข้าใจว่ะเขาบอกเอาใหม่เอาใหม่ดิมันพูดใหม่ดิไหนคิวลองทวนคำเมื่อกี้ดิแม่งงเอาใหม่ดิ
เขาบอกว่า พี่คิวครับทำไมพระบิณฑบาตแต่ไม่เดินทบาท ครับเพราะว่าเห็นเดินตอนเช้า
เขาเป็นพระไงเขาถึงใช้คำว่าบิน
คำดูถูกเก็บมาเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกลอย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนาว่าพรุ่งนี้กูจะไป
แต่ถ้ามึงเป็นคนเนี่ย ก็เดินเข้าใจยัง แต่เรามองไม่เห็นมึงไง แต่ว่ามึงไม่ถึงบอกมันเลย
ก็มาดิครับ
ถึงเส้น
จอห์นหัวซวยโดเนทสิบดาว
ผมว่าแม่ลูกสอง
ก็มาดิค้าบ
ก็มาดิ
เขาบอกว่าอะไรพูดมาดิ
ก็มาดิ
ไม่ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเขาว่าแม่ลูกอะไรพูดอ่านให้จบเด็
แม่ลูกก็อ๋อผมว่าสองแม่ลูกนี้เคยเอากันแล้วแหละโอ้โหแรงเกิน
นั่นไม่ใช่มึงกับแม่มึงเพ้อเจ้อนะมึงไปเพ้อเจ้อที่อื่นนะ
มาแล้วขอหัวใจรัวๆนะครับไอคิวกลับมารันวงการแล้ว
คือนี่ถามมันเด้ มันนึกช่วยถ้าช่วยได้ขนาดนี้เหรอ
สมมุติว่าเธอนั้นรัก ไม่เป็นไร
มึงเงินตัดเดรัจฉานแยกไม่ออกว่าบุพการีหรืออะไร
อิว อันนี้เรื่องจริงนะครับใครที่ว่าใครที่ชอบเพอเจอร์นะครับแม่ลูกเอากันนี่ผมว่าน่าจะชั่วนะครับเนี่ย
เพิร์แค่คิดแค่คิดมึงก็ชั่วแล้วกูบอกให้ นี่มึงเออใช่มึงคิดได้ไงใจมึงทำด้วยอะไร
คือมันไม่มีหรอกครับแม่ลูกที่ไหนเขาเย็ดกันน่ะไม่ใช่มึงครับ
ไม่ใช่แค่ใจมึงคิดเนี่ยมึงก็ใช้ไม่ได้แล้วนะ
หรือว่ามึงกับแม่มึงเคยเอากันแล้ว
ก็ใช่ไงแสดงว่าใจมึงเนี่ยแย่มากบอกให้เลยนะใจมึงโคตรต่ำ ต่ำตม มึงกล้าคิดเนาะ ลูกนี่ตัวคลอดมากับมือนี่นะมึงกล้าคิดเนาะ
คิวถ้าพี่คิวแพ้พี่นี้
เออเจอแม่มึงใช้สมองส่วนไหนไอ้เหี้ยแม่งใช้หัวแม่โป้ง
แต่จะได้โดดาวให้น้องคิวอีกนะครับ
ทำไมครับน้องจอนเขาว่าไง
ขอบคุณโนเดทจากน้องจอนสิบดาวนะครับผมขอบคุณนะครับ
โอ้น้ำตาจะไหล
ก็มาดิก็มาดิเอ้าเอ้าเอ้าก็มาดิก็มาดิเอ้า
เออตอนที่แม่ stream อยู่ใครคือไม่มาช่วยแม่วะ
ก็มาดิก็มาดิเอ้าเอ้าเอ้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงป้าแอนบอกว่าเดี๋ยวก็แม่ไม่รู้แม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์
กล้องแชร์แล้วผมไม่เห็นขึ้นเลย
รู้มาก
นอนแล้วแม่แม่พัดลมหันขวาหน่อย
อะไรแป๊บนึงได้ไหมเนี่ยเช็ดของอยู่มึงทำของหงเนี่ย
โอ้แล้วหันพัดลมไปร้อนหัว
แป๊บโอ้โหแม่งเปิดแอร์ด้วยแม่ง
แม่หนูคันหัว
เสี้ยวนาทีเนี่ยไม่ได้เลย
หนูเพิ่งสระผมมาต้องเป่า
มึงคันหัวแล้วมาเอาที่คาดผมกูมาใส่ได้เรื่องโอ้นะพอเจออีกแล้ว
เร็วๆหันหันมาทางขวาหน่อยเปิดเบอร์สามเปิดเบอร์สาม
กูยิ่งโมโหอยู่นะเดี๋ยวก่อนป้าแอนนะ แป๊บป้าแอนโทรมาหาแม่แป๊บ
แม่เปิดเบอร์สามด้วยประเด็นดราม่ากับพี่บอลจบยังอ๋อไม่รู้ครับไม่ได้
ใจรุ่มใช่ เราจบไปตั้งนานแล้วล่ะแม่ง ร้อยแต่เรื่องหมอยแม่งรีบไปแจ้งหน่อยแจ้งความนะเดี๋ยวกูทนไม่ไหวนะตอนนี้กูแจ้งมึงตอนนี้
โอ้โหเครียด
กูไม่
ดูกวนตีนนะ
ตอนเนี้ย เออกูฟาดหมดนะงานเงอกูฟาดหมดนะ
พี่คิวหัวร้อนให้ผมดูหน่อยครับอยากให้เห็นแม่เล่น
ที่รักแม่ยังเล่นไม่เก่งไอคิวแม่ไม่เคยสอนเลยไม่เคย พูดทุกวันแม่เดี๋ยวหนูจะนั่ง stream ข้างๆแม่นะมีแต่คำพูดไม่เคยมีการกระทำอุ้ยโคตรเบื่อ
อ๋อ มันเกินไปว่ะไอ้
พูดว่าใครคะ
คุยคนเดียว อยู่คน
เอาเอาที่คาดผมของเขาขึ้นมาเอาที่คาดผมนางฟ้าของเขาขึ้นมาเร็ว
เดียวกับตอนเย็น ไม่มีใครเห็นใครใครมาเคียงข้าง
ที่รักเอาที่คาดผมมา เขาจะไปคุยกับป้าแอนแป๊บนึงเอาที่คาดผมมา
อยู่ลำพัง แม่หนูโอ้หนูใช้อยู่
ไปเอื้อมมันอยู่ด้านนู้นเธอถอดแล้วเธอแป๊บนึงได้ไหมผมมันปลิว น้องคิวเขาจะไปคุยธุระกับป้าแอนได้ไหม
อืม ทำไมถึงพี่คิวต้องขัดจรวด
คิวขับจรวดตรงไหน มึงรวยขนาดมึงซื้อจรวดมาขับเลยเหรอ
อ่าบอไม่ติด
เบื่อ
ก็มาดิก็มาดิเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ได้เงินก้อนโคตรเบื่อ
อันยาว
<laughs> ได้เงินก้อนเสียบ้านของเราคิดเอาเองแล้วกันไอ้เหี้ยโคตรเบื่อ
พี่คิวขนวันไหนครับอ๋อพี่ไม่ค่อยขนยาครับเดี๋ยวนี้ พี่ขนโคเคนอย่างเดียวครับ สมมุติว่าเธอนั้นรักมันก็คงไม่เป็นไรสมมติว่าคิวน่ารักคนดูคนดูก็ไม่เป็นไรคนดูนะแชร์คิวหน่อยได้ไหม คิวเองโหดว่ะน้อง กูปัดขวาดีกว่าผมแม่งจะได้ไม่ปิว <laughs> ปัดเปทางขวาผมเซอร์ โอ้โห สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ
ยินอยู่ไหน ยินค่ะ
โอ้โหเครียด เครียดหนัก
ตัวแอคอดิ
กูตาย พี่เล่นเกมอะไรมากนอกจาก Free Fire กับ จี พี Valorant ครับสามเกม มาแล้วขอหัวใจรัวๆนะครับเครียดว่ะคนดู นิวแม่งเป็นเฮียอะไรวะ
พี่คิววันนี้พี่คิวเล่นไป
อะไรนะ
วันนี้เล่นไปแป
เล่นครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งนะพี่ๆทุกคน เฮ้ยกินขนมดีกว่าครับ ไม่มีอะไรอ่ะกินขนมดีกว่าครับตึงเกินนะครับ ไอคิวไอสัตว์เอ้าไอเหี้ยอยู่ดีก็ด่ากูเฉยเลย กูไปทำอะไรให้มึงบะนี่ แม่กันไกรตัดเล็บไปไหนอ่ะเล็บขาด ใช่อ๋อเก่งทั้งคู่นี่เอง ใช่ไหมครับ สุดสวยสุดสวยไม่ตอบเลยนะครับเนี่ย
อะไร
ไอยิงบอกว่าให้คิวแปรงฟันให้ดูไอคิวแปรงฟันให้ดูแต่ยิงแม่งไม่เคยให้คิวเห็นหน้าเลย กูแตกไอ้เหี้ย
เอา
นิ้วก้อยแปะไอ้นิ้วก้อยมันไม่ดี
โอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาไม่ได้ไม่ได้
อ้าวหนูลืมซื้อปืนเลย
ออกไป เอา
มาครับคนดูผมเอาจริงนะครับ ไอ้พวกนี้มันวอนขออ้อนวอนชีวิตผมนะครับเนี่ยผมเลยอ่อนให้มัน เอาเราไม่ซื้อปืนให้เขาเหรอเธอ
ไปพี่คิวจะเอาค่ะให้เล่นก่อนเลย ตัวตึงก่อน
เมาส์ใหม่อะเนาะอย่างว่าเล่นไม่ค่อยถนัด เฮ้ยตัวจะแตก โอ้โห
โอ้
โอ้โหตัวแตก โอ้โหโอ้โหเกินไปละ ไอคิวจำกูได้เปล่า หนึ่งหนึ่งกับโอเมก้าหน่อยไม่หนึ่งหนึ่งครับ จอน อืม หวานกลมกล่อม อืมอืม สตรอเบอรี่หวานมาก
โอ้
หวานมากหวานมากขออีกคำ
อยู่ไหนวะเอ้ยตัวตึงอยู่ทางนี้
อื ม มีผักชีด้วยนะครับ <laughs> อร่อยมากทุกคน อืม อืม
เฮ้ยหนูโดนลุม
อืมอร่อยนะครับ เหมือนมึงน่ารักกูก็ไม่ได้บอกนี่กูน่ารักกูกินเค้กเฉยๆของกู
อืม
นาม่าจบแล้วเหรอเพื่อนคิวไม่รู้ครับ มึงกินข้าวหรือกินขี้วะกูกินครีมครับอีโง่
ล้มล้มล้ม
เมาส์ใหม่แม่งไม่ถนัดเลยคุณดู มันเคมาแล้วมันเหมือนใหม่อ่ะมันไม่มีไออุ่น
พี่คิวมันอยู่ไหน อยู่ตรงพี่คิว
ไอ้กูกินอยู่ได้มึงบังอาจปลุกซาตาน ซาตานกำลังโมโหกินอยู่ มึงบังอาจปลุกซาตานในชีวิตกู เนี่ยปลุกซาตาน เอ้า พี่หล่อขึ้นมากครับพี่อายุกี่ปีสิบหกสิบเจ็ดแล้วครับ